สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีแม่เอาบางโปนกับปรบเนียพ่อพ่อเจอกับต้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างเนาะสบายดีกันไหมนะคะทุกคน เออ ต้อยก็สบายดีเนาะ เออเดี๋ยววันนี้ต้อยจะชวนเพื่อนๆมาทำอะไรไปดูกันเลยเนาะทุกคน เออต้อยก็ไม่พูดมากเนาะขอชวนเพื่อนๆมาดูว่าต้อยจะทำอะไรนะคะ ทุกคน เนาะไปกันเลยค่ะ ทุกคนต้อยก็ได้ตำละเอียดแล้วเนาะน้ำพริกอ่า ทีนี้ต้อยก็จะมากรอก เอ่อใส่ถุงไว้นะคะ เก็บไว้กินทีละมื้อทีละมื้อเนาะนี่ นี่ก็ถุงจะประมาณนี้นะคะต้อยจะใส่ไว้เนาะ แล้วก็ใส่กระปุกไว้แช่แข็ง ไว้นะคะ ไว้เวลาเราออกเออเอาออกมา <coughs> ขอโทษนะคะ ไม่ใช่โคโรไม่ใช่มีโควิดนะคะไม่ใช่มีโคโรนานะ นะคะ คั่วพริกนะคะทุกคนเลย <laughs> ทำลักพริกค่ะ โทษ ทุกคนก็เป็นอันว่าต้อยได้ กรอกน้ำพริกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ได้ประมาณสี่สี่ถุงขนาดนี้นะคะอืมก็ กินมื้อมื้อนี่ก็ไม่ใช่จะน้อยนะคะก็ใส่ปลากระป๋องเข้าไป เอ่อกระป๋องหนึ่งนะคะเป็นทูนฟิชเนาะที่นี่นะคะไปก็ใส่ไปก็จะดูประมาณพริกว่าเรายังไงเนาะว่ามันเผ็ดไหมอะไรนะคะไปก็นึกว่าจะได้เยอะได้สี่ <coughs> ขอโทษนะคะทุกคนฉุนค่ะฉุนพริกที่ต้อยคั่วเมื่อกี้นะคะ ต้อยก็อุตส่าห์เอากระปุกเสียใหญ่มาเลยนึกว่าจะได้เยอะที่ไหนได้เออได้น้อยต้อยก็เลยเอากระปุกเล็กมาใส่เนาะเออก็ได้สี่แพ็คสี่แพ็คนี่ก็กินได้นานอยู่ค่ะก็ นึกอยากจะกินน้ำพริกเราก็เอาออกมาเนาะเราไม่ต้องเอ่อมาคั่วใหม่หรือมาไอ้นี่ใหม่เนาะเราก็ตับ <coughs> ขอโทษนะคะ ฉุนค่ะน้ำเอ่อพริกมัน อบอวนอยู่ในนี้นะคะ ต้อยถึงได้เอ่อคั่วแล้วตำไว้ทีเดียวนะคะเพราะว่า เอ่อเราไปคั่วข้างนอกไม่ได้เนาะเตาไม่มีนะคะข้างนอกทุกคน มีก็แค่เตาเล็กๆแค่นี้นะคะมันไม่เหมือนเตาใหญ่เหมือนบ้านเราเนาะคั่วแบบกระทะใหญ่ๆแบบไอ้นี่ทีเดียวก็กระทะที่นี่ก็อย่างที่เห็นเนาะเออ ก็ได้เท่าประมาณเท่าที่เราเอ่อทำได้แล้วก็เก็บไว้กินเลยนะคะ ก็ยังดีกว่าไม่ไอ้นี่เนาะต้อยก็ได้สี่แพ็คก็ถือว่าโอเคก็อันนี้ก็ต้อยก็เหลือยังไว้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะตำตำแล้วก็แบ่งไปให้พี่มั่งนะคะพรุ่งนี้ต้อยก็เลยเอ่อเหลือไว้นิดนึง ทุกคนต้อยก็จะทำไว้อย่างนี้ตลอดเลยค่ะเวลาต้อยอยากกินน้ำพริกแล้วคั่วนะคะก็ เออเพราะอะไรนะคะ เออมันฉุนเนาะต้อยก็ทำไว้ทีเดียวเลยนะคะไม่ต้องมาคั่วทุกวันหรือเออไอ้นี่เนาะเวลาเรา เอาออกจะอยากกินน้ำพริกเราก็เอาออกมาเราก็ละลายน้ำแล้วก็ ตำใส่ปลาทงปลาทูแล้วเราจะกินเนาะเออหรือไม่ก็ ละลายก็ เอ่อผงชูรงชูรส ใส่น้ำปงน้ำปลาหรือน้ำปลาร้าเนาะแล้วแต่เราอยากไอ้นี่เนาะอืมก็ นั่นแหละค่ะต้อยก็ เออเดี๋ยวอันนี้มาตำ ให้ เออมาอันนี้ย้ำไว้หนึ่งหน่อยหน่อยนึงเนาะเออค่ะทุกคนเดี๋ยวก็รอสักครู่นะคะ
อันนี้เดี๋ยวต้อยก็ ใส่ทูนฟิชไปตำแล้วก็ เออน้ำทูนฟิชไม่ต้องเททิ้งนะคะทุกคนก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ถ้ามันมีน้ำก็ค่อยๆตำนะคะเดี๋ยวกระเด็นใส่นะคะเดี๋ยวน้ำ <coughs> เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นใส่ต้องค่อยๆตำก่อนนะคะ แล้วค่อยนี่ค่ะบางคนก็บีบน้ำออกนะคะแต่ต้อยไม่บีบน้ำออกนะคะต้อยก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยเนาะ ทำไมต้องยั้งไว้อย่างนี้หน่อยเสียดายพริกค่ะทุกคน เพราะว่าเออ มันยังไงล่ะคะมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะเออ มันไม่ต้องมาไอ้นี่เสียดายมากมายเพราะว่าเออมัน อะไรก็ง่ายเนาะ ต้มปลาลงปลาร้าอย่างนี้นะคะต้อยก็เลยเออเนาะ นั่นเลยค่ะเนาะทุกคน เดี๋ยวต้อยก็ขอตำน้ำพริกต่อเนาะเอ่อตำเก็บไว้กินพรุ่งนี้แล้วก็แบ่งไปให้พี่มั่งก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะต้อยก็มีวันนี้ก็มีคลิปอ่ามาตำน้ำพริกเก็บไว้กินเนาะไว้ให้ทุกให้เพื่อนๆดูค่ะก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ต้อยทำคลิปวิดีโอ ต่อไปนะคะทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ